แบบรายงานผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 1 เมษายน 2567 ข้าพเจ้า นางต้องใจข้องตา อายุ 57 ปี วุฒิปริญญาโท ปัจจุบันเป็นข้าราชการอันดับ 8 ตำแหน่งเลขที่ 6159 ขั้น 64,460 บาท อายุราชการ 33 ปี เกษียณอายุเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2570 ในครึ่งปีที่ผ่านมา ลากิจ 1 ครั้ง 5 วัน รวม ลากิจ 1 ครั้ง 5 วัน ในครึ่งปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ไม่ถูกลงโทษทางวินัย ไม่ถูกฟ้องคดีอาญา สรุปผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา โดยย่อเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 1 เมษายน 2567 ผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 1. งานบริหารงานวิชาการ 1.1 จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม จากโรงเรียนวังไกลกังวล การเรียนรู้จากสื่อคอมพิวเตอร์ทุกชั้นเรียน การเรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรมประเพณีในชุมชน 1.2 จัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กพิการเรียนร่วม และขอรับคูปองสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใด ทางการศึกษาจากศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดศรีสะเกษ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ได้รับจัดสรรคูปองสื่อจำนวน 5,000 บาท และคูปองบริการสอนเสริมจำนวน 5,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 10,000 บาท 1.3 คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนได้รับรางวัลงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 เด็กหญิงนันทินากรสาคร รางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษา การแข่งขัน เสนาะสารอ่านทำนองเสนาะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 เด็กหญิงนันทินากรสาคร รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขัน ขับร้องเพลงไทย เดี่ยว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 สรุปเหรียญรางวัล 1. เหรียญทอง จำนวน 14 รายการ 2. เหรียญเงิน 7 รายการ 3. เหรียญทองแดง 3 รายการ 2. งานบริหารงานบุคคล ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมการประชุมอบรมดังนี้ 2.1 นางต้องใจข้องตา นางชลินรัตน์อินทพันธ์ นางอารีสะทอง ว่าที่ร้อยตรีอรรถสิทธิ์ดำดี นายอุดรชาตรี นางสาวนูระอาศิกินมหายศนันท์ นางสาวสุนิสาทองปัญญา นางสาวพรทิพย์พิมพวง นางสาวจินตนาเกษสิริ นางบัวพันธ์แสงสิงห์ ผ่านการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เกียรติบัตรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ให้ไว้ณวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 2.2 นายอุดรชาตรี เข้าประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนปฏิบัติการ ขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น และนโยบายระยะเร่งด่วน เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ณ หอประชุมศรีอุทุมพร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 2.3 นายอรรถสิทธิ์ดำดี เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ เทคนิคการสอนคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษา เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 ณ หอประชุมศรีอุทุมพร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 3. งานบริหารแผนงานและงบประมาณ 3.1 ได้รับเงินทุนเสมอภาค ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2566 ชั้นอนุบาล ปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 79 คน ได้รับเงินทุนเสมอภาค จำนวน 75 คน คิดเป็นร้อยละ 94.94 3.2 ได้รับเงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 60 คน ได้รับเงินปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน จำนวน 59 คน คิดเป็นร้อยละ 98.33 3.3 เบิกจ่ายเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนพิเศษ กสศ. ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 75 ทุน เป็นเงิน 121,500 บาท ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึง 3 จำนวน 18 ทุน ทุนละ 2,000 บาท เป็นเงิน 36,000 บาท ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 57 ทุน ทุนละ 1,500 บาท เป็นเงิน 85,500 บาท 3.4 เบิกจ่ายเงินปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 57 ทุน ทุนละ 500 บาท เป็นเงิน 29,500 บาท 3.5 เบิกจ่ายเงินค่าจ้างเหมาธุรการโรงเรียน ค่าจ้างเหมาพี่เลี้ยงเด็กพิการ ค่าจ้างเหมานักการภารโรง 3.6 เบิกจ่ายเงินค่าอินเทอร์เน็ตโรงเรียนตามที่ได้รับจัดสรร 4. งานบริหารทั่วไป 4.1 โรงเรียนบ้านยางบอนอำภานุสรณ์เป็นโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนและเข้าร่วมโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในนักเรียนแด่ประเทศไทย เกียรติบัตรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และสถานีตำรวจภูธรอุทุมพรพิสัย ให้ไว้ณวันที่ 1 ตุลาคม
4.2 โรงเรียน 66
2500 บ้านยางบอนอำภานุสรณ์มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2566 คะแนนเฉลี่ย 100 ระดับ AA เกียรติบัตรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ให้ไว้ณวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 4.3 โรงเรียนบ้านยางบอนอำภานุสรณ์ผ่านหลักเกณฑ์การดำเนินงานอนามัยโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ เกียรติบัตรกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ให้ไว้ณวันที่ 28 ธันวาคม 2566 4.4 โรงเรียนบ้านยางบอนอำภานุสรณ์เป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน ปีการศึกษา 2566 ประกาศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 สั่งณวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 โรงเรียนบ้านยางบอนอำภานุสรณ์เป็นโรงเรียนที่ได้รับการสนับสนุนและเข้าร่วมโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในนักเรียนแด่ประเทศไทย โรงเรียนบ้านยางบอนอำภานุสรณ์มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2566 คะแนนเฉลี่ย 100 ระดับ AA โรงเรียนบ้านยางบอนอำภานุสรณ์ผ่านหลักเกณฑ์การดำเนินงานอนามัยโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนบ้านยางบอนอำภานุสรณ์เป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน ปีการศึกษา 2566 เด็กหญิงนันทินากรสาคร รางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษา การแข่งขัน เสนาะสาร อ่านทำนองเสนาะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เด็กหญิงนันทินากรสาคร รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขัน ขับร้องเพลงไทย เดี่ยว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ผู้ให้การสนับสนุนโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนแด่ประเทศไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และสถานีตำรวจภูธรอุทุมพรพิสัย ผ่านการอบรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 จัดทำแผนการบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐาน แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น และนโยบายระยะเร่งด่วน ประจำปีงบประมาณ 2567 โรงเรียนบ้านยางบอนอำภานุสรณ์